สร้างห้องเรียนออนไลน์ไปใช้ได้จริงครูทุกคนทำได้ครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ถ้ามีคำถามนะครับถามว่าห้องเรียนออนไลน์อะไรเอ่ยที่สามารถใช้ง่ายๆ ใช้ฟรีด้วยนะครับ และใช้ได้จริง ที่สำคัญคือสะดวกต่อคุณครูในการสร้าง และง่ายต่อนักเรียนในการเข้าใช้ด้วยเนี่ย คำตอบมีอยู่ไม่กี่เว็บหรอกครับ และหนึ่งในนั้นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า seesaw.me นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของเว็บไซต์ Seesaw นะครับในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ และบอกเลยนะครับว่าเว็บไซต์ Seesaw เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่อยากจะให้คุณครูนะครับทุกรายวิชาเนี่ยได้รู้จักและได้นำไปใช้จริงนะครับ โดยเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ หรือการเรียนการสอนทางไกลที่คุณครูอยู่คนละที่กับนักเรียนเนี่ย หรือจะเป็นแบบ onsite ก็ได้ Seesaw สามารถจัดระบบสามารถมอบหมายงานตรวจงาน ได้อย่างง่ายและเจ๋งมากๆนะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Seesaw ก็ได้นะครับ S W E S A W นะครับ หรือใครจะมาที่นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ โดยการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู อี วี ดอท seesaw ดอท มี ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาเจอหน้าแรกของเว็บไซต์ Seesaw แบบนี้ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า Seesaw เนี่ยสามารถที่จะใช้ผ่านทั้งอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Personal Computer คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ เป็นแล็ปท็อป เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วสำหรับนักเรียนนะครับที่มีสมาร์ทโฟน มี iPad มีแท็บเล็ตเนี่ย ก็เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Seesaw มาติดตั้งที่เครื่องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอนะครับคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำให้เข้าไปดูตรงนี้ แต่ว่าผมจะไม่พาดูนะครับ จะพาเลื่อนดูเว็บไซต์สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่า Seesaw เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการ จัดระบบนะครับ ผลงานของนักเรียนได้ง่าย ๆ โดยนะครับ คุณครูแค่สั่งงานนะครับ นักเรียนสามารถส่งงานให้คุณครูทั้งเป็นข้อความ เป็นรูปภาพ เป็นคลิปวิดีโอก็ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็บอกว่า Seesaw เนี่ยนะครับ จะทำให้คุณครูเนี่ยสามารถติดตาม การเติบโตหรือว่าผลงานของนักเรียนเป็นรายบุคคลได้ด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่เพิ่มเติมจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือ ชิ้นงานของนักเรียนนะครับ ที่คุณครูมอบหมายเนี่ยสามารถที่จะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการเข้ามาเห็นผลงานของลูกๆได้ด้วย ซึ่งตรงนี้คุณครูจะจัดการให้เห็นหรือไม่ให้เห็นก็ได้นะครับ แล้วแต่ครูจะ manage หรือว่าจัดการได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถคร่าวๆของ Seesaw นะครับ ที่อยากจะเล่าให้ฟังก่อน ใครอยากจะไปศึกษาหรือไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็ เข้ามาที่เว็บไซต์ Seesaw แล้วก็ลองมาเลื่อนอ่านดูก็ได้นะครับ หรือจะกดไปที่เมนูต่างๆ ตรงนี้ก็ได้ว่า Seesaw มีอะไรบ้างนะครับ มีแหล่งเรียนรู้อะไรนะครับ เนี่ยนะครับ เรากดไปที่ Resources ก็จะเห็นว่ามี Free Training มีแหล่งเรียนรู้สำหรับคุณครูอยู่ด้วยนะครับ หรือจะมีบทเรียนต่างๆ ซึ่งก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ เราได้รู้จัก Seesaw กันไปคร่าวๆแล้ว ต่อไปเรามาสมัครสมาชิกแบบฟรีๆ ง่ายๆกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เรามาถึงหน้าแรกของเว็บไซต์ Seesaw นะครับ เราก็จะเห็นปุ่มสีน้ำเงินที่เขียนว่า Sign up for free เราจะกดไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อทำการสมัครเป็นสมาชิก หรือจะกดที่มุมนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็ได้ Sign up for free เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะกดที่ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Sign up for free นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากที่กดแล้วนะครับ เบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ก็จะเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็จะมีสถานะให้เราเลือกทั้งหมด สาม อันนะครับ มีคุณครู มีนักเรียน แล้วก็มีครอบครัวนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะกดไปที่ I'm a teacher นะครับ กดคลิกเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเองก็ได้นะครับ หรือจะเข้าระบบโดยใช้ Google นะครับ หรือว่า Gmail ก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะขอเข้าระบบด้วย Google นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการเลือกอีเมลของตนเองนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกอีเมลนะครับ กดเลยนะครับ หลังจากที่เลือกอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นในลักษณะแบบนี้
Okay.
การสมัครค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะขออนุญาตยังไม่พูดถึงของการ create your card นะครับ ก็จะปิดออกไปก่อนนะครับ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเราสามารถที่จะกดดูคลิปวิดีโอตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะกดสร้างชั้นเรียนเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ขอพูดถึงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ได้รู้จักกับเว็บไซต์ Seesaw คร่าวๆนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการสมัครสมาชิกแบบง่ายจริงๆนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำในการสมัครนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ Seesaw นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดสมัครสมาชิกกันแบบง่ายๆด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ และขอเชิญชวนมาเดินทางไปพร้อมๆกันกับเส้นทางที่ชื่อว่า seesaw dot me ห้ามพลาดนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ